ติดโตเลย
สวัสดีครับ ช่องทำมาหาแดกวันนี้ออกมา กินนู่เรือหางยาวที่มองลิบๆเนาะเขาวางกุ้งช่วงนี้ก็ได้กุ้งมาก เออ วันหนึ่งก็ละร้อยสองร้อยโลเลยช่วงนี้ หน้าวางอวนกุ้งอวนปลา เรือหางยาวเต็มเรืองั้นก็วางกุ้งกัน อันนี้หน้าวางกุ้งวาง อะไรกัน ยาวเต็มไปหมดเลยพี่น้องเอ๋ย
นิดเดียว
วางอวนกุ้งอวนปลา วันนี้ทะเลไม่อากาศไม่ค่อยดีวันนี้ อากาศทะเลไม่ดี อากาศมัวชัว อากาศทะเลเป็นควันมืดหมดเลยพี่น้องเอ้ย
ที่
ฉีดปลาหมอกปลามงเรือหางยาววางกุ้ง ของเราออกวางกระตะวางชิงช่าง วางด้วยเรือหัวโทง ทะเลเป็นสีตะกัว กำลังชักอวนกันอยู่อวนกุ้งอวนกุ้ง ไปหมดเลยนั่นดำดำหมดเรือบนกุ้งไปพี่นะ
เอากี่แม่ก็บ้า ครับ ทำได้กี่ข้องร้าน ไหน นั่นน่ะ ทำแล้วทำแล้ว
เอาจับวางอวนกุ้งอวนปลานี่ช่วงนี้กุ้งขึ้นกุ้งกะลากุ้งเชฟบ้วยกุ้งโอ้ ขึ้นมาวันหนึ่งก็ได้คนละร้อยสองร้อยโล
ในทางอะไร ไม่ใช่เป็นจาง เราก็ข้าวในบ้าน
อยู่ที่ทะเลนี่กับข้าวกับปลาอาหารการกิน เราวางบนกุ้งเราก็ได้ปลา ไปกินตากแห้งได้มีปูมีปลาติดขึ้นมากัน อยู่บ้านบ้าน
เนี่ยโตนะ รู้ได้ก็ไหม ต้องน้อยรอยหนึ่ง เดี๋ยวนี้ดู มันได้แต่ไรเนาะ ได้ไทยเนาะ ไอ้นายขนาดตั้งบนเนี้ย มันเอือดลงเออเอือดกันแล้วก็
ก็ขอสวัสดีไว้เพียงเท่านี้นะครับถ้าเห็นคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
ลงพื้น
กระดิ่งกดติดตามให้ด้วยนะครับช่องทำมาหาแดก สวัสดีครับ